โชว์ของเดย์วันนี้ทือรือรือทือรือทือเรามาโชว์อะไรกันไม่ได้มาโชว์แก๊งนี้นะครับ เพราะแก๊งนี้เรารีวิวไปแล้ว ใครอยากชมคลิปไปดูได้ใน description เลยนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาโชว์นี่ครับ นี่นะครับเรามี vlog กันนะครับ vlog คู่กันกับโชว์ของเดย์ในวันนี้ เพราะอะไรเราไปติดตามชมกันเลย อยากทราบราคากันไหมว่าเท่าไหร่นะครับ ได้มายังไงนะครับผมไปกันเลยครับที่ช่อง The ต้นฮีโร่ทูดูดูทูสวัสดีครับท่านผู้ชม yeah what's up guy cool man สวัสดีสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเราก็พากันไปชม vlog นะครับผมจริงๆ vlog เนี่ยมันเป็นประมาณช่วงสัปดาห์ก่อน แต่พี่ต้นก็พยายามถ่ายเก็บไว้นะครับแต่เราก็เลยเอามารวมกันเป็นระหว่าง vlog vlog นะครับผม vlog สำหรับการที่พี่ต้นไปเที่ยวแถววูดแลนด์นะครับซึ่งมันจะผ่านมาสริงที่พี่ต้นได้ออกไปในคลิปบอกว่าเออมีแฟนคลับที่น่ารักอาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่มาสริงนะครับใกล้ๆกับวูดแลนด์นะครับและวันนั้นเองนะพี่ต้นก็พาไปทัวร์ที่ห้างที่เขาชื่อว่า Causeway Bay นะครับผมซึ่งห้างเนี้ยอยู่อีกนิดเดียวจะข้ามไปฝั่งมาเลเซียแล้วนะครับซึ่งห้างนี้มันมีอะไรพิเศษมันก็จะมี Kiderland นะครับ Kidder Parade นะครับหรือว่า Kiddy Parade มันเป็นคล้ายๆกับ Kiddo Pacific นะครับขายประเภทพวกที่เป็นงานของ Mattel บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขายพวกงานที่เป็นพวกทาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเต่านินจา Playmate นะครับผมจะมีลักษณะคล้ายๆเอ่อลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะวังเด็กทอยแลนด์รวมกับ Kiddo Pacific นะครับผมประมาณนี้แต่หลังจากนั้นที่พี่ต้นกลับมาบ้านท่านผู้ชมนะครับก็บอกได้เลยว่ามันมีอะไรที่ฟินมากกว่านั้นในช่วงต้นคลิปเราไปเห็นแล้วนะว่าพี่ต้นเนี่ยถ่าย Transformer ถ่ายอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราบวก vlog เข้าไปด้วยนะครับผมเมื่อตอนสัปดาห์ก่อนแล้วก็มาดูกันว่าของที่พี่ต้นจะโชว์มันมีอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันเลยนะครับผมนะแม่ของชิ้นแรกท่านผู้ชม ชิ้นนี้นะบอกเลยว่าไปที่ Causeway Bay Point นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะชื่อมันประมาณนี้แหละเออ Causeway Point นะครับย่านนั้นมันเป็น Causeway Bay แหละแต่มันชื่อห้าง Causeway Point ย่างห้างใหญ่พอสมควรนะครับผมใหญ่พอๆกับเจมถ้าพี่ต้นคิดว่านะถ้าเป็นแยกตามตามโซนในสิงคโปร์เนี่ยถ้าฝั่งเจมก็จะอยู่จูรงอีสนะครับอันนี้อยู่ฝั่งทางด้านเหนือของพี่ต้นอยู่อีสนะครับอยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับมันจะมี center คือ Orchard นะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้างอีกแบบหนึ่งพี่ต้นเคยไปฝั่งที่เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น West นะครับเป็น Waterway Point นะจะมีมันจะมี Toys R Us นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นย่านอีกแบบหนึ่งเลยเป็นย่านที่เขาทำเหมือนกับอาคารพาณิชย์ใหม่เพื่อให้แบบคนวัยรุ่นนะครับไปซื้อนะครับผมเขาเรียก เอช ดี บี เนาะแล้วก็พี่ต้นเองเนี่ยพอไปถึงที่ห้างที่พี่ต้นบอกเนี่ยแถว แถวที่เราไปคือ Woodland เนี่ยพี่ต้นก็พยายามเดินทุกที่นะจริงๆเนี่ยในห้างเนี่ยมันไม่มีมันไม่เขียนนะว่ามีร้านของเล่นนะครับผมเพราะว่าตอนแรกพี่ต้นคิดว่ามันน่าจะมีอีกโซนหนึ่งซึ่งมันอยู่ไกลพอสมควรไอ้ที่เราไปเนี่ยผ่านสวนสัตว์ผ่านอะไรไปหมดเลยท่านผู้ชมนะครับก็คิดว่าเฮ้ยมันแบบคงกันดารมากแต่พอไปถึงไปเจอเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าสิงคโปร์ทุกที่คุณแทบไม่ต้องเดินเลยนะครับใครมาสิงคโปร์นะลองสังเกตได้หนึ่งเลยคือขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสแทบไม่ต้องเดินให้เหนื่อยลงรถบัสต่อรถไฟต่อรถไฟลงรถบัสไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งแบบจากรถเมล์อันนึงอ่ะอยากจะไปรถไฟฟ้าห่างกันนิดเดียวแต่เขียนสถานีว่าอยู่ข้างบนนะครับเหมือนกรุงเทพอ่ะเรากลับกลายว่าอย่างกรุงเทพอ่ะเราต้องนั่งรถไปไกลแต่เนี้ยเราลงรถบัสแต่อยากไปที่หนึ่งขึ้นบันไดเลื่อนเป็นรถไฟฟ้าท่านผู้ชมนะครับอันนี้พี่ต้นได้มาลองเดาที่ใครดู vlog เนี่ยใครดู vlog ลองดูนะใครลองเดาหน่อยนะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าสุดปังจริงๆราคาที่ประเทศไทยนะครับใครลองดูได้ไป search นะ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมที่นี่นะครับใน Toys R Us ยังขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนะครับหรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแต่แต่ใครที่ไปดู vlog นะครับลองดูได้นะพี่ต้นได้มาห้าร้อยบาทนะครับผมหรือประมาณยี่สิบเหรียญ โคตรถูกท่านผู้ชมกล่องใหม่กล่องคมนะครับดูนะครับกล่องนี้นะครับเป็น Lightyear นะครับผมนะโอเคเนาะคราวนี้กล่องที่ท่านผู้ชมอยากจะตามกันมากเหลือเกินนะครับเป็นห้า collection ที่เพิ่งออกกันมาใหม่เป็น War for Cybertron นะครับเป็น Game Edition Transformer Studio Series เขาจะแยกเป็น จี อี ศูนย์ หนึ่ง ถึง จี อี ศูนย์ ห้า เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันที่พี่ต้นได้นะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมท่านผู้ชมว้าวนี่ครับเป็น Bumblebee นะครับผมเป็น จี อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Transformer War War for Cybertron Game Edition นะครับนี่ข้างหลังก็จะบอกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด step นะครับผมนะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเคยออกมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบ นะครับผมเป็น Takara Tomy Hasbro เหมือนกันแต่เป็นไซส์ที่เรียกว่า Deluxe กับ Voyager นะครับนะแต่ไซส์พวกนั้นเองเนี่ยพอมาเทียบจริงๆมันจะแบบว่าคนละแบบกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่หนึ่งที่พี่ต้นได้มาเดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีนะ ตัวที่สองนะครับผมพี่ต้นได้มาคือ Barricade นะครับ Barricade เป็น จี อี ศูนย์ สอง นะครับ Transformer War for Cybertron Game Edition นะครับผมนี่ตัวนี้ตอนแรกพี่ต้นคิดว่าไม่น่าจะเป็น Deluxe Class ท่านผู้ชมแต่ตัวนี้ สิบห้า step เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าท่านผู้ชมลองเปรียบนะเปรียบสองกล่องนี้นะท่านผู้ชมดูนะเห็นไหมไซส์ของ Barricade คือใหญ่กว่าเอ่อ Bumblebee เยอะมากไซส์ Barricade คือใหญ่กว่ามากนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็น Deluxe Class แต่ก็ด้วยความที่ว่าเขาคงไม่คัดคัดซีนให้กลายเป็นเอ่อ Voyager Class เพราะว่ามันก็ยังต่ำกว่า Voyager Class เพราะตัวมันก็ยังเล็กอยู่แต่แค่มันหนานะครับผมตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับตัวที่สามต้องเรียกได้ว่าเป็นงาน rare นะครับผมในสิงคโปร์นะครับเพราะไม่มีขายในสิงคโปร์แล้วนะครับออกวันแรกพี่ต้นจำได้เลยตอนนั้นที่ออกวันแรกคือวันที่พี่ต้นไปซื้อของที่ทาคาชิมายะแล้วพี่ต้นไม่สนใจท่านผู้ชมพี่ต้นไปเลือกซื้อ Transformer Rise of the Beast ก่อนแต่วันนั้นที่ทาคาชิมายะมีประมาณยี่สิบเจ็ดกล่องที่พี่ต้นนับได้ทั้ง shelf แม่งมีแต่ Optimus Prime เพราะพี่ต้นคิดว่าเฮ้ยแม่งคงไม่มีคนซื้อผลปรากฏว่าปัจจุบันนี้ณสิงคโปร์นะครับ โซดาทั้งหมดโซดาทั้งหมดไม่มีขายและกล่องนี้นะครับขายใน Carousel นะครับเจ็ดสิบเหรียญท่านผู้ชมเจ็ดสิบเหรียญถึงเจ็ดสิบห้าเหรียญซึ่งราคาจริงๆนะมันอยู่ประมาณห้าสิบ นะครับเพราะว่ามัน rare ไปแล้วนะครับคือด้วยความที่ว่าไซส์มันต่างกันกับปี สองพันสิบ ตัวนี้ก็คือนี่ครับผม Optimus Prime จี อี ศูนย์ สาม นะครับท่านผู้ชม Optimus Prime จี อี ศูนย์ สาม ท่านผู้ชม พี่ต้นมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันหนา มันสวย แต่ข้อเสียถ้าท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ได้ดูคลิปของเอ่อ Prime versus Prime นะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยมันจะไม่มีส่วนประกอบที่มาเป็นตัวที่บังมือ มันจะเห็นเป็นกำปั้นมือ เขาเลยมีบริษัทที่ผลิตนะครับผมก็คือเป็น condition ของบริษัท ดี เค ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะเขาผลิตตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกับขวานตัวนี้นะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้ไม่ต้องถอดมือนะครับ ตัวนี้คือสวยมากนะครับ พี่ต้นได้มาจาก Hasbro Pulse นะครับผมส่งตรงมาจากประเทศฮ่องกงนะครับ ยังมีอยู่ราคาถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็ได้ภายใน ห้า วัน จากฮ่องกงมาถึงสิงคโปร์ได้ ห้า วัน พี่ต้นงงมาก พี่ต้นก็เลยลองไปเช็คท่านผู้ชม คือตอนนี้มันมีเคสอย่างนี้อย่างโปสการ์ดจากพี่สาวท่านหนึ่งที่พี่ต้นแบบนับถือแล้วก็รู้จักกันมาเป็น สิบ ปีนะครับผมเขาอยู่ฝรั่งเศสเขาก็ส่งโปสการ์ดมาให้ใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณสักถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดจากที่เขาขอที่อยู่พี่ต้นจนถึงวันนี้ประมาณ สาม อาทิตย์ซึ่งไวมากนะครับแต่การที่เขาส่งไปประเทศไทยคือช้ามากนะครับแล้วก็เหมือนกันของที่วิ่งเข้ามาในประเทศสิงคโปร์คือไวทุกอย่างท่านผู้ชมต่อให้มันจะมาจากเกาหลีที่พี่ต้นเคยสั่งเป็นกระเป๋าต่อให้มาจากจีนนะมาถึงเนี่ยคือไวมากและที่สำคัญที่นี่ปลอดภาษีอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าภาษีการนำเข้าถ้ามูลค่ามันไม่เกินตามข้อกำหนดนะครับมันจะถูกคิดอยู่ใน จี เอส ที Tax ก็คือสิงคโปร์ tax เลยนะครับสมมติว่าเราซื้อของสมมติพี่ต้นซื้อ ห้าสิบ เหรียญมันจะบวก แปดเปอร์เซ็นต์ในราคานั้นเลยบวกค่าส่งเรียบร้อยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการมาชาร์จต่อนะครับว่าคุณจะต้องเสียเท่าไหร่แต่ถ้าคุณนำเข้าอะไหล่รถยนต์นะครับน้ำมันเครื่องหรือก็ตามที่เกี่ยวกับข้อกำหนดของเขาเขาจะมี range ในการชาร์จนะครับผมว่าเท่าไหร่แล้วก็ถ้าคุณนำเข้าเกิน สี่ร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์เขาก็จะมีการชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไวมากและที่นี่นะใครที่จำได้เขาจะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์สีแดงแล้วก็แบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์สีส้มแล้วก็แบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์อีกสีเหลืองที่เขาเป็นคู่แข่งกันทางขนส่งที่ประเทศไทย ที่นู่นเราจะได้ยินข่าวเสมอว่าโอ้กล่องยับบูบี้ขยี้มาถูกไหมมันเบียดกันมาแต่ที่นี่สามแบรนด์นี้ไม่มีคำนั้นครับมานะครับกล่องคมบาดนิ้วขาดขนมาจากประเทศไหนก็ตามพี่ต้นไม่เคยเจอกล่องยับสักกล่องนะครับผมเพราะฉะนั้นคือ fulfill มากนะครับมาดูกล่องต่อมาครับกล่องนี้ที่นี่ขายใน Toys R Us และที่สำคัญ Toys R Us แถวบ้านพี่ต้นเหลือบานประมาณสิบกล่องเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพนักงานที่ Toys R Us พี่ต้นพูดตรงๆนี้นะคือประเทศสิงคโปร์มีข้อเสียอย่างหนึ่ง งานที่เป็นงานพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์เนี่ยมักจะเป็นงานที่เหนื่อยพอสมควรแล้วก็รายได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับงานประจำคนที่เนี่ยเขาจะยุ่งมากทุกอย่างเป็นอะไรที่รวดเร็วไปหมดเขาจะไม่มาจัด shelf แบบพวกเรานะที่ประเทศไทยจัดให้สวยจัดนู่นจัดนี่เขาเห็นตรงไหนมันว่างและเป็นโซนของมันอยู่แล้วเขาจะวางพรึบไปเลยอีเมกาตรอนตัวเนี้ยสิบตัวท่านผู้ชมแม่งวางอยู่โซนที่แบบเขาเรียกว่าเอาง่ายๆคนแม่งไม่เดินเข้าไปดูพี่ต้นอ่ะคือไปทุกครั้งพี่ต้นจะเดินทุกโซนเพราะพี่ต้นอยากรู้ว่าของเล่นอะไรมาใหม่นะครับมันไปอยู่ในหลืบซึ่งในหลืบอ่ะเขาเรียกได้ว่าเป็นหลืบซ่อนหาท่านผู้ชมถ้าเกิดใครไม่เดินในหลืบเนี่ยแม่งหากล่องนี้ไม่เจอเนี่ยครับเมกาตรอน ตัวนี้สุดติ่งมากแต่ข้อเสียของเมกาตรอนตัวนี้พี่ต้นบอกเลยคือพี่ต้นมีความรู้สึกว่าเมกาตรอนตัวนี้มันโล่งถ้าไปเทียบกับปี สองพันสิบ นะ สองพันสิบ มันจะเป็นออกขาวๆเทาๆนะครับผมพี่ต้นรู้สึกว่าตัวนั้นอ่ะมันสวยแล้วปืนมันสวยมากแต่กลายเป็นว่าพอพี่ต้นไปดู character เนี้ยในเขารีวิวเกมใน YouTube อ่ะพี่ต้นว่า character นี้แม่งเหมือนสุดที่สำคัญคือมันมีขวานนะครับเป็นขวานแบบเขาเรียก Hammer Energon เป็นขวานที่ได้มาจากพลัง Energon ท่านผู้ชมนะสวยกล่องนี้นะครับยี่สิบสอง step พี่ต้นเลยบอกว่าสองกล่องเนี้ย นะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับในสิงคโปร์นะครับตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมาถึงสิงคโปร์แล้วรู้สึกว่าอยากได้ของเล่นแบบนี้อยู่นานๆพี่ต้นยังแนะนำคำเดิมครับ Lazada คุณโหลดแอปไว้เลยนะครับถ้ามีเบอร์แบบเป็นเบอร์ทั่วๆไปก็ลองโหลดแอปไว้ก่อนหรือถ้าเกิดคุณแบบอยู่นานเกินสักยี่สิบวันคุณอยากจอยแบบการแบบเที่ยวสนุกๆนั่นนะครับ Carousell พี่ต้นแนะนำเลยนะครับได้พบปะสังสรรค์เพื่อนในกลุ่มและที่สำคัญคือนัดเจอซื้อขายพูดคุยจ่ายตังค์นะครับไม่ต้องมากลัวว่าของจะหายของจะแบบโหตกหล่นนะครับอันนี้คือแนะนำจริงๆนะครับผมเกิดใครมาอยู่นานกล่องสุดท้ายท่านผู้ชม กล่องนี้พี่ต้นคิดว่ามันย้อมแมวนะในมุมมองพี่ต้นใครคิดเหมือนพี่ต้นบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยแม่งคือย้อมแมวจริงท่านผู้ชมมันคือ Cliffjumper ถ้าอยู่ในภาค Bumblebee คือแม่งตายอนาถมากท่านผู้ชมจำได้ปะมันโดนดึงแขนจำได้ปะโดนดึงแขนโดนกระชากหัวบนดาวดวงหนึ่งอะที่มันหนีแบบโอ้โหสู้ซุนแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมไอตัว Cliffjumper มันมีคอลเลกชันหนึ่งปี สองพันสิบ ที่มันเป็นรถแล้วมีเขาควายอยู่หน้าแม่งแพงมากที่นี่ใน Carousell นะสองร้อยดอลลาร์ใครที่มีในประเทศไทยนะเก็บไว้ในมือเลยเกิดคุณย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่นะถือตัวนี้มามาขายมันคือ best of the best ของ rare จริงๆตัวนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขึ้นรูปไปดูนะทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่มันเป็นรถ Cliffjumper เนาะเป็นทรงแบบคล้ายๆแบบหกสิบแบบ old school อะแต่มันมีเขาควายอยู่ด้านหน้าแล้วพอแปลงร่างมาแม่งกลายเป็น Cliffjumper แบบหัวเขาควายเท่ๆอะท่านผู้ชมนะครับอันนี้จะเหมือนกับ Bumblebee ใครคิดว่าเหมือนมั่งอ่ะพี่ต้นเชฟให้ดูเลยนี่เหมือนไหมหน้ากล่องยังเหมือนแค่มึงเปลี่ยนสีกล่องท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนหัวแค่นั้นแต่พี่ต้นคิดว่าหัวมันเหมือนเดิมแค่ทาสีนะครับเนี่ยนะครับเขาก็ขายได้แล้วนะครับเอาจริงนะพี่ต้นพี่ต้นเป็นสายเก็บของเล่นนะทั้ง Marvel แล้วก็ทั้งในส่วนของ Transformer จริงๆ Transformer เนี่ยกลับมาเก็บอีกรอบนึงจากที่เคยรีวิวตัวศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นออก Studio Series ศูนย์หนึ่งพี่ต้นเป็นคนแรกๆที่ซื้อมาเลยจำได้ปะแล้วตอนนั้นอ่ะมันก็รู้สึกว่าโหแม่ง Studio Series แม่งห่วยมากหลวมกรอบหักง่ายพอรุ่นหลังๆมันก็จะมีทั้งดีกับไม่ดีถูกไหมอย่างรุ่นของ Rise of the Beast พี่ต้นชอบสุดคือตัวที่เป็นฝั่ง Maximal ทั้งหมดมันแข็งแรงยกเว้น Cheetor ที่พี่ต้นได้มาโคตรซวยเลยจาก Lazada ได้มาแขนหลวมแล้วก็ติดต่อ Lazada ของสิงคโปร์ไปเขาก็แนะนำดีนะแต่ด้วยความที่ว่าเราต้องวิ่งเข้าไปที่ Lazada สิงคโปร์ที่สำนักงานเขาเพื่อจะขนตัวนี้ไปคืนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ของวันไหนเพราะว่ามันมาจาก Fulfillment Fulfillment เนี่ยมันคือส่วนงานที่เขาเรียกว่า Warehouse นะครับเป็นส่วนกลางที่อย่างเช่น Hasbro เอง หรือว่า Playmate เองหรือว่าของอื่นเนี่ยมันจะมากองรวมกันที่นี่แล้วเขาก็จะมี fulfillment เนี่ยในการรับออเดอร์วิ่งเข้ามาแล้วเขาก็กระจายสินค้านะครับไปตามที่ต่างๆนะ fulfillment เนี่ยถ้าภาษาแปลง่ายๆคือเหมือนเติมเต็มนะท่านผู้ชมนะมันคือการเติมเต็มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่คือประเทศมันเล็กนะครับประเทศมันเล็กเราไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนคือภาคเหนือภาคใต้ท่านผู้ชมมาที่เนี่ยขึ้นรถไฟนะทุกสายมันวิ่งถึงกันหมดเพราะฉะนั้นแป๊บๆถึงแป๊บๆถึงพี่ต้นเดินทางไกลสุดคือหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการส่งของที่เนี่ยมันเลยไวนะครับก็เลยคิดว่าเรามาทำคลิปนี้เองเนี่ยมาแนะนำและอวดของแล้วก็ไป vlog ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยคิดว่ามันน่าจะสนุกเนาะเนี่ยเรามาอวดของกันแล้วเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับว่าพี่ต้นไป vlog เนี่ยที่แบบเขาเรียกไปเดินเล่นไปเที่ยวนะครับวันหยุดของพี่ต้นกับพี่เบ๋เนี่ยไปที่วูดแลนด์เนี่ยมันสนุกแค่ไหนนะครับไปเจอตู้กดกาชาเขาเรียกตู้กาชาปองนะที่นี่เพิ่งฮิตกาชาปองพี่ต้นมาคุยกับพี่เบ๋คือมันเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนต้นเดือนมิถุนายนเขาเขียนเลยเป็น first time กาชาปองแล้วแม่งเป็นโซนใหญ่ๆอยู่ในออชาที่นี่เขาไม่มีตู้ตู้กดกาชาปองนะที่นี่ฮิตแต่เกมโปเกมอนนะครับผมไอโปเกมอนที่เคาะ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 ครับแล้วที่นี่ก็มีข้อจำกัดด้วยนะครับก็คือเวลาเล่นเล่นได้แค่สองเกมอะไรเงี้ยนะครับก็ใครมาที่นี่เคยดูคลิปหลายๆคนนะครับที่เขาทำเนี่ยที่เขาบอกว่าโหที่นี่แบบไม่ดีไม่นู่นอย่างนั้นลองมาเที่ยวกันเองก่อนลองเก็บเงินแล้วมาเที่ยวกันก่อนนะครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าที่เนี่ยมันพัฒนาไปไกลกว่าประเทศเราเยอะนะครับโดยเฉพาะขนส่งมวลชนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของสถานที่ต่างๆถึงแม้มันจะประดิษฐ์มันสร้างขึ้นมานะแต่พี่ต้นรู้สึกว่าพอเราไปอยู่ตรงจุดนั้นนะมันสนุกนะครับ และที่สำคัญที่พี่ต้น happy นะครับแล้วก็อยากมาทำโชว์แล้วก็อวดของเดย์ในวันนี้นะครับก่อนจะปิดคลิปเนี่ย ก็คือวันชาติที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันพุธเนาะวันนี้พี่ต้นทำคลิปลงวันศุกร์นะอวดของเดย์ก็ท่านผู้ชมลองคิดดูดิคือเราดูออนไลน์เขาเรียกว่าคนทั้งประเทศอ่ะเขาดูออนไลน์เว้ยท่านผู้ชมพี่ต้นเดินไปสตาร์บัคเดินไปที่ต่างๆเขาเปิดคอเขาเรียกโทรศัพท์หรือทีวีดู แล้วคนน่ะมันเรียกว่ารักชาติจริงๆนะคือเขาถือแก้วเบียร์กินอะไรกันต่างๆทีวีนะครับผมไม่ได้มีโทรทัศน์ลงการเฉพาะกิจนะเขาเปิดเป็นแบบ YouTube ออนไลน์กันเพราะว่าเพื่อป้องกันแบบเขาเรียกว่าไม่ให้ไปขัดขวางบางคนเขาไม่ได้อยากดูอ่ะแต่คุณไปออนไลน์ถ่ายทอดสดทีวีอย่างเงี้ยบางคนเขาอยากดูสื่ออื่นๆในทีวีเขาก็เลยเปลี่ยนไปออนไลน์ในเขาเรียกว่าโลกของสื่อโซเชียลเช่น YouTube อะไรเงี้ยหรือ Facebook หรือ TikTok นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่เนี่ยมันพัฒนาไปเยอะนะครับไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของอะไรต่างๆเขาเรียกว่าโซเชียลหรืออะไรต่างๆทุกคนมีสิทธิ์มีมีเสียงที่จะแชร์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองพี่ต้นก็เลยมาแชร์คลิปให้ท่านผู้ชมฟังใครชอบแนวแบบนี้นะแบบรู้สึกว่ามานั่งฟังมานั่งเล่ากันก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าอยากให้พี่ต้นทำคลิปแนวนี้อีกหรืออยากจะให้ไลฟ์แบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าพี่ต้นเองก็ช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ full time แล้วกันเดี๋ยวพี่ต้นจะมีคลิปสอนนะครับผมเป็นวิศวกรรมพื้นฐานนะครับใครที่กำลังเรียนวิศวกรรมและกำลังจะต่อยอดไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ productivity หรือว่า industrial engineer ก็ลองมาติดตามคลิปพี่ต้นได้นะครับผมแนะนำเลยว่าดีจริงๆคุณจะได้เรียนรู้เลยว่าการไคเซ็นคืออะไรทำไมของราคาแพงต้นทุนคืออะไรนะครับแล้วทำไมชีวิตประจำวันของเราเวลาเราจ่ายค่าของมันถึงแพงขนาดนี้มันมีต้นทุนแบบไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ปิดท้ายด้วยช่วงของ vlog แล้วกันนะครับใครรักใครชอบพี่ต้นนะครับผมรักคลิปแนวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครอยากให้รีวิวตัวไหนในสัปดาห์ถัดไปก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ Channel นะครับผมกับ อ๋อมันหยิบยากมากเลยมันเยอะมันยกขึ้นมาไม่ได้แล้วมือพี่ต้นก็เปียกมากนะครับก็ยังไงก็ปิดคลิปกันแล้วกันดูแลสุขภาพด้วยได้ข่าวว่าไข้เลือดออกกำลังมานะครับผมที่นู่นเพิ่มขึ้นประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจากหมื่นเป็น หกหมื่น นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบว่าเปียกชื้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญถ้าบ้านใครนะครับมีสิ่งที่มันเรียกว่าเป็นพื้นที่เปียกชื้นก็รีบให้คว่ำชามนะครับผมหรือใส่ผงซักฟอกลงไปในพื้นที่ตรงนั้นและที่สำคัญอย่าเพิ่งหลีกเลี่ยงนะครับผมเราพยายามป้องกันโควิดด้วยถึงแม้มันจะเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นเหตุฉุกเฉินแล้วแต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้นะครับ Thetonhero Channel กับอวดของเดย์บวก vlog ท้ายคลิปล่ำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ Love you.
What the fuck ยังฟินเลยครับ A few moment later Oh my god เดี๋ยวพาไปชมคลิป vlog กันครับที่ Woodland
ราคา Amazing มาก ร้อยยี่สิบเก้าเท่ากับประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้า Mattel ที่ประเทศไทยที่วังเด็กไวแลนด์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะท่านผู้ชม ที่นี่ดูดีๆนะครับ offer สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ สิบเหรียญเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบเหรียญเท่ากับ ห้าร้อย เจ็ดท่านผู้ชม เอาไปทำรีวิวครับ ถือว่าถูกมากไปจ่ายตังค์เลยครับ Amazing Price มากๆนะครับคือตอนแรกพี่ต้นเคยอยากได้ตอนสมัยอยู่ประเทศไทยนะคุณผู้ชมเพราะว่า detail มันก็คือเนี่ยครับมันเปิดแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเด้งออกมาเลยนะครับแล้วมันก็เล่นกับพวกนี้ได้ซึ่งพวกนี้ที่ Toys R Us ตอนนี้ลดอยู่ตัวละสองเหรียญเดี๋ยวพี่ต้นไปซื้ออะไรงั้นน่ะไอเนี่ยสองตัวเนี้ยตัวละสองเหรียญเนี่ยนะครับ ก็เจ๋งครับ ก็เป็นคอลเลกชันที่ผลิตมาไม่เหมือนที่ขายที่ไทยนะเพราะขายที่ไทยเขาจะเป็นกล่องแบบเปิดได้แต่เนี้ยเป็นกล่องแบบที่ต้องฉีกนะครับผมต้องฉีกออกนะครับก็เมื่อกี้ไปยืนยันอีกทีหนึ่งว่าใช่สิบเก้าไหมเขาบอกว่าสิบเก้า
แล้วว่าไง
สิบเก้าเป็น offer นะครับเพราะนั้นจาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือ ห้าร้อย ลดไป สองพันสองร้อย ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูชมคลิปกันนะครับไปแล้วครับวันนี้พี่ต้นมามาอยู่ที่ไหนนะพี่เบสวูดแลนด์
วูดแลนด์
อยู่สุด
ไอ้คอสคอสอะไรนะ
คอสเวย์พอยต์
เออคอสเวย์พอยต์
อยู่สุดทางของการไปมาเลเซียจริงๆมีแฟนคลับอยู่ที่มัสลิงนะครับที่พี่ต้นนั่งผ่านเมื่อกี้ถ้าชมคลิปอยู่ก็ทักทายกันหน่อยว่าพี่ต้นจะแวะไปหานะครับแต่เรายังไม่ปิดคลิปเดี๋ยวไปก่อน อันนี้นะครับเป็นร้านคิดดีพาเลทจะคล้ายๆกับร้านของคิดโดแปซิฟิกที่อยู่พัฒนาการซอยยี่สิบก็จะเป็นการนำเข้าของพวกที่เป็นงาน Playmate Mattel ทั้งหมดนะคือตอนนี้เรามาทัวร์กันที่ใกล้ๆกับมาเลยท่านผู้ชมก็เดี๋ยวพี่เบกน่าจะซื้อกระเป๋าวันนี้นะครับเอาไว้ใช้ที่ประเทศไทย นี่แคสเปอร์มาแล้ว นี่
อะไรอ่ะ
ร้อยปีเป็นร้อยปี Warner Brothers โมลิ อันนี้ที่พี่ต้นได้ไปแล้วนะครับ
อะไร
กิมลิงกิมลิงอย่างนี้นะจำได้ไหมท่านผู้ชม Pop Mart ที่ประเทศไทยที่ประเทศไทยอ่ะจะมีมีที่เป็น official ถ้าจำไม่ผิดอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ไม่รู้เปิดหรือยังแต่ที่เนี่ยมีหกสาขาใหญ่ๆเลยแล้วก็มีตู้แบบนี้ที่เป็นตู้ Pop Mart เขาเรียกว่านะอันนี้เราไม่มีสิทธิ์เขย่าแต่พี่ต้นจะบอกเทคนิคอย่างนี้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ว่าถ้าเป็นกล่องแบบนี้เห็นป่ะ Warner Brothers Molly ร้อยปีเห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าอยากได้แกมริงใช่ไหมครับ ไปร้านที่มีของเยอะๆแล้วเพิ่งแกะแล้วกล่องข้างบนใหม่ๆให้คำแบบง่ายๆคำแบบง่ายๆก็คือจับข้างกล่องจับข้างกล่อง จับแป๊บเดียวรู้เลยว่าเป็นผีของเกมลิงไม่ต้องบีบเลยไม่ต้องชั่งน้ำหนัก
แต่วันหลังเราพาไปทัวร์
เออพาไปทัวร์พาไปจับให้ดูพี่ต้นจับได้สองกล่องสองตัวที่อยากได้นะผู้ชมต้องมีเทคนิคนะครับ ไปขายของกันดีกว่า
ว้าว